สวัสดีด้วยนะผมนะอยู่ผมในก่อนนะวันนี้เราอยู่ในเกม Outlast Whistle Blower ใน part ที่ 4 ยำย่อยนะครับผม <laughs> โอเคนอกจากที่เกมนี้หายไปนานนะก็ cast Minecraft มากไปหน่อยนะครับก็คือช่วงนี้ผมจะเริ่มลงคลิปบ่อยขึ้นนะครับหลังจากทุกคนก็อาจเห็นนะว่าผมลงคลิปทุกเสาร์อาทิตย์นะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับผมถ้าวันไหนไม่อัพก็แสดงว่าขี้เกียจเนาะโอเคครับก็ผมก็จะเริ่มทยอย เคลียร์เกมเก่าๆ cast เกมให้จบนะครับผมแล้วก็เกมพวก Outlast Mirror's Edge ที่ผมค้างไว้ผมจะกลับไป cast นะผมก็คือว่าถ้าเกมไหนจบแล้วอะแบบโปรเจกต์มันค้างคาหมดอะผมจะเริ่ม cast เกมใหม่ขึ้นนะครับผมก็คือพยายามตอนนี้ผมก็พยายามจะกลับมา cast นะครับผมก็เตรียมจัดเวลาเกี่ยวกับการใช้ชีวิตได้แล้วนะครับผมนะ <laughs> โอเควันนี้เราก็มีแขกรับเชิญพิเศษนะครับก็คือใครครับ
โจมัสครัช
เคียบก็โจมัสคนเดิมนะครับก็ไม่เคยมีคนอื่นเลยนะนอกจากอีเหี้ยนี่นะครับผมนะ <laughs> โอเคเราก็ ค้างไว้ตั้งแต่นี้ป่ะคือเรายังหาทาง อาจจะ What the fuck โอเคครับเราจะ <laughs> เราค้างไว้ตรงนี้ใช่ป่ะคือเราหาทางไปไม่ได้ครับ ก็คือ ประเด็นคือโอ้ย เดี๋ยวคือเปิดมาก็เจอเลยเหรอ คือ มึงต้องการอะไรจากสังคมและกูช่วยอะไรแล้วมึงได้บ้างครับก็คือทางที่เราจะไปลงไปก็คือทางนี้นะครับผม โอเคครับก็คือมันไอทางนู้นมันเป็นทางหลอกนะครับผมก็คือให้เราหลอกโชว์ควายนะครับโชว์โง่นะครับผม <laughs> โอเคครับเราก็ ช่างแม่งเหอะมาเราเดินทางกันต่อนะครับ ไปสู่จุดหมายไอ้ปลายทางที่เราต้องการนะครับ ทางนี้ก็ นี่ ปึ๊บเอ้า เดี๋ยวขึ้นไปก่อน
โอ้ย
ไอ้เหี้ย มึงต้องการอะไรครับ โอ้ยเดี๋ยว ลดเสียงไปหนึ่งครับเสียงรู้สึกมันจะดังเกินนะครับผมนะ ได้ละ พอแล้วครับพี่โอ้โหมึงไม่ต้องทำอะไรมากหรอกครับกูไม่ได้อยากจะหาเรื่องอะไรกับมึงนะ เอ้ย โอเค หมอกเยอะหมอกนี่มันเป็นควันหรือว่าเป็นหมอกธรรมชาติเนี่ย โอเคครับข้างบนมีทางไปต่อนะครับสู่ความวงหว่างอันไกลโพ้น เสียงบันไดนี่มันเอสอาร์เอสอาร์แม่งรำคาญหูมากเลย มีอะไรให้เก็บไหม ไม่มีถ่านไฟฉายป่ะโอเค ทางนี้อ่ะโอเคเรียบร้อย ใครบ่นอะไรวะ
He looks
โอ้โหไอ้เหี้ย
like to kill him.
วิดก่อนวิดก่อนเดี๋ยวรู้สึกว่าไม่มีซับอ่ะ
ก็ไม่เปิดสักไม่ได้ไม่ดี
อ้าวลืมเปิดอีกแล้วอ่ะ
นี่ไง
อ้าวไม่มีซับครับโอเคเปิดละ ไอ้นี่มันบ่นอะไรเรามาฟังกัน เฮ้ยอาจจะ หำมึง <laughs> คือดูที่หำพี่แกครับหำพี่แกเหี่ยวมากมันใช่เรื่องป่าวะเนี่ย โอเคปีไป Nice แล้วก็ปิดครับเป็นมารยาทอันดีงามนะครับ
ไป
เสียงเพลงแม่งหลอนครับ เสียงแบบไม่ใช่เสียงแบบมันหลอนกับเสียงซาวไม่ใช่อะไรหรอก เอ้ย
เฮ้ย สองตัว
ตรงหน้าเลย ทีมกำมีดพระอยู่ครับมันจะเตรียมเฉือนเราแน่นอนครับ กูขอครับกูขอกูไม่ยุ่งครับ ไปละไปละ ไปแล้วกูไม่อยู่แล้วโอ้โห มันโบแมนมันโบช่อยโอ้ยไอ้เหี้ย ไอ้สัส
ไอ้พระอะไรแล้ว
มึงต้องการอะไรวะ
ไอ้ปลาอะไรแล้ว
มึงเหรอ ปอดปอดปอโอ้ยเหี้ยโอ้โหโอ้ยเหี้ย what the คือมึงเขาใช้ลูกบาสไม่ใช่ใช้คนนะครับพี่คือแป้นบาสแม่ง เละเลยครับสภาพ มึงต้องการอะไรนี่ครับลุมกูได้กูไปแล้วกูไปแล้ว กูไปแล้วกูไปแล้วกูไม่ยุ่งแล้ว โอ้ยไปแล้วไปแล้วไม่ยุ่งแล้วไม่ยุ่งแล้วครับรีบไปครับเราอย่าไปสนใจพวกนี้ครับ ไอ้สัตว์เอ้ย
นี่แหละ
วันวันแม่งคนยิ่งพี่เลนขึ้นเรื่อยๆนะครับ นับวันแม่งยิ่งอยู่ยากขึ้นเรื่อยๆขนาดนี้ไม่ได้ปะไปได้ปะ ไปไม่ได้นะครับผม
มีแต้มอยู่
ช่างแม่งมันครับมีแฟ้มเหรอ
ที่แต้มอยู่
เจ็ดนออ๋อเดี๋ยวทางนู้นไปได้นี่วะ เดี๋ยวเราลองโอเคครับนี่ไง
ลงมุดอ้อมไป
โอเค
มีแฟ้มเสร็จไม่มี
มีแฟ้มใช่ปะอึ๊บ มีแฟ้มกูก็ไม่อ่านครับเดี๋ยวนะ
มีแฟ้ม
document note โอเค
เสร็จไม่มี
ไม่มีฐานนะครับ
ผ่านสามก้อน
คือไม่เป็นไรหรอกตอนนี้เรายังไม่จำเป็นต้องใช้อินฟราเรด ใครบ่นอะไรวะ เฮ้ย เงียบเงียบโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้เหี้ยมึงหลุดมาจากไหนวะ
เร็ว
ไอ้เหี้ยหลุดมาจากคุกตะลัดไอ้นุตะลุเตาครับ เปิดเข้าไปครับมีอะไรเอ่ยไม่มีอะไรนะครับผม
ไม่มีฐานเบี้ยเลย
ไม่มีอะไรให้กูเลยนะครับผมนะเราก็ชักแม่งครับขึ้นไป เสียงบันไดนี่คือเป็นอะไรที่ผมรำคาญมากเลยครับเย็ดอาร์ตเย็ดอาร์ตเสียงไม่กับชักว่าวอ๋อใช่ป่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ละเอ้ย
อาจจะ
They'll tell you it's science.
มันไม่รู้หรอกสิ่งที่มันบอกมาเกี่ยวกับนักวิทยาศาสตร์อะ
Not. They were
มันไม่ใช่
waiting for us
พวกมันรอ
in this place.
ที่จะซ่อน
Billy understood.
นายไม่สามารถซ่อนได้หรอก
They've always been here.
มึงบ่นไปมาไปมา บิลลี่เหรอครับมันน่าจะเกี่ยวกับบิลลี่อ่ะก็คือไอ้วอลเลเดอร์ บอกว่ามันเราไม่สามารถซ่อนจากมันได้หรอกนะครับผมเดี๋ยวกูจะทำให้ดูเฮ้อมาเป็น combo ไปละ <laughs> คือเอาจะ
โอ้ยไม่ใช่เหรอ
เยี่ย
บิลลี่
บิลลี่ เดี๋ยวทางนี้มีอะไรป่ะ
อืม
ถ่านไฟฉายไม่มีครับมีแต่เสียงโทรศัพท์ตื้อตื้อให้กูครับกู เฮ้ย
ทางนี้ต้องไปใช่ไหม
โอเคเราต้องไปทางนี้ครับได้เวลาสนุกแล้วสิ ได้เวลาสนุกแล้วสิเอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย ไอสัตว์เดี๋ยว
วัดเราเลย
เงาอะไรครับนั่นเอามีการเย็ดกันนะครับเอาไม่ใช่
โอ้โหบิลลี่
เอ้ย
วัด
ใครครับใคร เราเป็นคนชอบเสือครับเราต้องไปดูครับ ไปไม่ได้นะครับผม โอ้โหไอ้เหี้ย เสียง นะครับเขาเรียกว่าเสียงอะไรนะเสียงซาวน่าปะ
โอ้ย
เสียงก็คือแบบเสียงเตือนอะแจ้งเตือน alarm ครับ มันเสียงดังมากเลยอะ ไอ้เหี้ยโคตรมืดเลย ปิดครับตามมารยาทอันดีงามนะครับผม เราคือเป้าหมายแล้วนะ Use the short wave radio interpretation ก็คือใช้วิทยุในการสื่อสารในห้องคุกนะครับในคุกโอเคครับในห้องควบคุมนะครับออกง่ายๆโอเคครับ
กับ
นี่ครับเราเจอละ
อะไรยาก
นี่ use the radio ครับมา ฮัลโหล123ปลาฉลามขึ้นบกโจโจฮัลโหล911คนต้องการโอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ไอ้เหี้ยโอ้ยคนครับคนอ๋อ ตีครับ ไอ้เหี้ยไม่ขโมยตังกูไม่ใช่ละ เห็นครับเป็นโอ้โหไอ้เหี้ยโดนหวด เดี๋ยว เสียงแม่งรู้สึกจะดังเกิน
คุณเลยเมื่อกี้คุณแล้วบอก
ใช่ครับไอ้คือไอ้ผู้จัดการที่นี่ที่เราเจอ เบลอนพาร์ค
You couldn't just
นายไม่สามารถจะ
keep your
นายจะทำอย่างนายจะบอกอะไรนายจะ
couldn't just play along.
อะไรนะเขาเรียกจะ เปิดปากเรื่องนี้ไม่ได้
Now.
นายจะต้องเล่นอีกนาน
Do me a favor and
นายอยู่นี่แหละพักโอ้โหมันเบิบมันบอกให้เราตายอยู่ที่นี่นะผม
เมื่อกี้เสียงบิลลี่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ โอ้โหไอ้เหี้ยคิด Walker เจ้าเก่ามาแล้วครับ ไอ้เหี้ย Walker ไอ้สัตว์ ศัตรูเก่าเรานะใน Outlast โอ้ไอ้สัตว์เอ้ย มึงโผล่มาถึงนี่เลยเหรอวะ ใจเย็นๆพี่ครับใจเย็นๆครับใจเย็นๆครับ ใจเย็นๆกูเพ่นแล้วครับ กูเพ่นแล้วมันตามมาแล้วเฮ้ยเปิดไอ้เหี้ยไม่ช่วยกูเลยไอ้สัตว์ กูไปแล้ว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  ไหนปิด
มารยาท
ตามมารยาทอันดีงามนะครับกูยังไม่ดีงามอีกครับขนาดใกล้ตายแล้วเนี่ย โอ้โหเหี้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วมันมาแล้วปิด เพน โอ้ยพ้นแล้วพ้นแล้ว น่าจะพ้นแล้วครับ อ่ะ โอ้โอ้โอ้ยเจ็บโอ้เจ็บโอ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโอ้โห มึงจับกูไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเป็นไอ้นู้นครับเป็นฤทธิ์สีดวงทวารหนักครับเลือดออกที่ตูนนะครับ คือผมอาจจะแปลไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะต้องขออภัยนะคือผมอ่านออกอะแหละผมพอแปลได้แต่ว่าแปลไม่ทันนะครับมันเร็วเกินนะครับคือมันยังไม่ถึงความสามารถของผมที่จะแปลได้เร็วระดับนั้นนะครับผม นะก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับ เป้าหมายอะไรนะ exit via the animation box ก็คือให้เราออกจากประตูหลักนะครับบล็อกหลักนะก็คือแบบ บล็อกคุณหลายคนอาจจะรู้จักนะคือมันแบ่งเป็นห้องประมาณเป็นห้องนะครับ
Whether you know it
เฮ้ย นี่มัน Father อะไรนะชื่ออะไร Father มาตินป่ะเออใช่ใช่คือไอ้ที่ไมค์เจอในภาค Outlast ภาคหลักครับ อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวรู้สึกเนื้อเรื่องมันเริ่มต่อเติมอะไรขึ้นมาหน่อยละ คือไอ้นี้คือถ้าตามหลักอะเราขึ้นมาจากบนนี้ใช่ป่ะครับคือไมค์ขึ้นมาจากบนนี้ใช่ป่ะก็คือไมค์จะมาอยู่เนี้ยแล้วก็มาเจอไอ้นี่ เออก็คือตามเนื้อเรื่องคือ เราอยู่ในเวลาเดียวกับไมค์นะครับผม ใช่ละใช่ละ เสร็จแล้วว่าไมค์ก็ต้องอยู่ใกล้ๆเรานะครับผมแล้วก็เราต้องไปลงไปด้านล่างนี่ โอเค อยากเจอไมค์เหรอ โอเคใช่แล้วครับนี่คือที่ที่ของภาค Outlast ภาคหลักที่เราเล่นนะครับ ถ้าทุกคนจำได้นะผมนะ ก็คือเราอยู่ ว่าจะ What the fuck แสดงว่า <laughs> ไอเฮียนั่นอะไอที่มันจะล่าเราอะสงสัยจะไม่อยู่นะครับผมนะโอเคครับคือไม้น่าจะเอาไปด้วยอะนะครับหอบกลับบ้านไม่ใช่ละ โอเคไม่มีใคร ไปไม่ได้ว่ะ มีกล้องวงจรปิดครับเอ้ยรอ ใช่ไหม เฮ้ย โอ้โหไอ้เหี้ยคิดวอลเกอร์มึงตามมาถึงนี่เลยครับเนี่ยโอ้โหไอ้สัตว์เอ้ย มึงต้องการอะไรจากกูครับและกูช่วยอะไรมึงได้มั่ง เอ้ยเอ้ย ไอสัตว์ไอหมูตอนเอ้ยมึงนี่ ปล่อยกูไปไม่ได้เหรอวะ โอเคครับไปทางนี้ครับโอเค เอ้ยรอละ โอเคไม่มีอะไรต้องกลัวแล้วครับ <laughs> ปึ๊บ ยะ โอเคโอ้โห อื้อหือ อื้อหือรู้เรื่องเลยครับ กูรู้เรื่องเลยไอสัตว์เอ้ยมืดแบบนี้กูรู้เลยว่าต้องมีอะไรแน่นอน ถ้ามันไม่มีนี่มันไม่ใช่เลย เปิดเข้าไปครับ เปิดไม่ได้เหรอ เอ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ย เอาไปทางไหนเนี่ยเอามืดมืดเกินละ
อ๋อนี่ไง
เดี๋ยว อ๋อนี่ไงไปได้ครับ
ไม่เปิด
ไม่เป็นไรเราไม่ต้องเปิดเดี๋ยวไม่ใช่เราไม่ต้องปิดเดี๋ยวเราอาจจะต้องใช้ในการเดินทางต่อไป
แบบไม่เหมือน
อ๋อแล้วนี่เรามาทางนี้ทำไมเนี่ย เดี๋ยวกระสุนก่อน ปิ๊บ อ๋อ แหลมแหลม เดี๋ยวดูดิ ไปทางไหนวะ เอ้ย อ๋อนี่ไงเจอละ <laughs> nice ได้ละไปต่อเลยครับ เราจะ คือเหมือนกับว่า อ๋อเสียงไฟฟ้านะครับไฟช็อต แต่ทำไมไอประตูนั่นมันน่าจะมีอะไรให้เราไปนะครับ ไฟช็อตได้ป่ะ โอเคครับดูเหมือนว่าเราจะไป ไอทางนั้นไม่ได้นะครับคือเราต้อง เท่าที่ผมเดานะเราต้องไปบิด ไฟฟ้า นะครับถ้าผมเดาไม่ผิดนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราต้องไปดูก่อนสำรวจพื้นที่ก่อน โอเค นี่คือทางที่เราต้องไปใช่ป่ะโอ้โหเหี้ยไฟฟ้าแรงสูงเหลือเกิน ทางนี้ไปได้ปะ
อ่า อาไปเลยตากบเลย
โอ้
โอ้ยมีครับนี่
ลิชิต ปิ๊บเก็บมาแล้วครับ ทางนี้ไปได้ไหม
ไปดูกันว่ามีแฟนมา
มีแฟ้มเหรอ เก็บ กูก็ไม่อ่านครับ ทางนี้ไปไม่ได้ ช่างแม่ง เอาติด
โอ้ย
เอาติดโอ้โหไอ้ปูไม้เวน นะทางนี้มันมีอะไรเนี่ย น้องเข้าไปสำรวจดูดิ มีทางครับมีทาง แสดงว่าต้องมีอะไรอยู่แน่นอนนะครับ